แล้วครับทุกคนตอนนี้อมก็อยู่ที่ร้านจ้วดคาเฟ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารแบบ ชิลมากที่นั่งก็ชิลมากนะครับ ทุกคนแบบบรรยากาศแบบดีมาก ซึ่งร้านจ้วดคาเฟ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทุกคนเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับ ถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับ ทุกคนบอกเลย ที่ถ่ายรูปแบบสวยมากทุกคนบรรยากาศแบบดีมากถ้าอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงไปชมกันเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับแบบบรรยากาศแบบดีมากแบบวิวสวยมากนะครับ แต่ละโซนก็จะเป็นโซนแบบซุ้มสำหรับนั่งพักนะครับ ที่นั่งแบบชิลมากนะครับ ทุกคนแบบบรรยากาศแบบร้อนร้อนมากทุกคนถ้าจะมาก็มาแบบเย็นๆนะครับ ทุกคนถ้าใครมาก็ต้องจองก่อนนะครับ ทุกคนจะมี ทางจองแบบออนไลน์นะครับ ทุกคนถ้ามาแบบไม่จองจะไม่ได้มีที่นั่งนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนต้มยำกุ้งนะครับ ทุกคนแบบ เครื่องแน่นมากทุกคนดูนะครับ ทุกคนจะให้ดูกุ้งนะครับ ว่ากุ้งเนี่ยจะผ่านไหม ก็ได้อยู่นะครับทุกคนกุ้งตัวใหญ่อยู่นะครับ ต่อมานะครับนี่ก็คือ signature นะครับของร้านนะครับตำจวดนะครับทุกคนแบบยั่วมากกุ้ง ดูกุ้งมีกุ้งมีปลาหมึกมีไข่อะไรเอ่ยเหมือนตำป่านะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผัดผงกะหรี่ปูนิ่มนะครับ ทุกคนแบบยั่วมาก น่ากินมากทุกคน
2 hours later.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราไป จ้วดคาเฟ่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาต่อด้วยโชคดีคาเฟ่นะครับทุกคนบรรยากาศแบบสวยมากนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศต่อไปนะครับ ทุกคนครับนี่ก็คือบรรยากาศของร้านโชคดีคาเฟ่นะครับบรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะมานะครับทางร้านได้มีการเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ไม่มีข้าวเลยมีแต่ตอข้าวนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเป็น signature ของโชคดีฟาร์มนะครับคือบันไดขึ้นไปถ่ายรูปนะครับแบบทุก สวยมากนะครับทุกคน บรรยากาศโอเคมากนะครับ หลังจากที่เราไปจ้วดคาเฟ่แล้วก็มาต่อที่โชคดีคาเฟ่นะครับซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงถ้าทุกคนอยากมานะครับก็มาได้นะครับ ที่ขอนแก่นนะครับบอกเลยอากาศดีมากนะครับครับสำหรับใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับทุกคนบ๊ายบาย